ข้อมูลของ Google Form จากการที่เราได้สร้าง Google Form เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ดังภาพนะคะ ก็จะมีส่วนที่ 1 ข้อมูลทั่วไปค่ะ กรุณาเลือกเพศ เลือกอายุ เลือกอาชีพค่ะ แล้วก็ส่วนที่ 2 จะเป็นการตอบระดับความพึงพอใจ 5 4 3 2 1 และส่วนที่ 3 เป็นข้อเสนอแนะนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะกดที่รูปตานะคะ เพื่อที่จะแสดงตัวอย่างของการกรอกแบบฟอร์มนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กรอกแบบฟอร์มค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการตอบคำถามเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกลับมาดูที่การตอบกลับ เมนูของการตอบกลับเนี่ยนะคะจำนวนคนที่เก็บข้อมูลเนี่ยควรจะเก็บได้อย่างน้อย 30 คน หรือมากกว่านั้นก็ได้ แต่ว่าข้อมูลที่เราจะเอาไปวิเคราะห์เนี่ยก็คือข้อมูล 30 คนนะคะ เราก็จะได้กราฟออกมาค่ะ จากนั้นเนี่ยเราจะใช้วิธีการคลิกที่ไอคอนสีเขียวๆค่ะ ดูในชีตจะเป็นข้อมูลนะคะที่เราเนี่ยทำการเก็บมาทั้งหมด 30 คนนะคะ เมื่อกี้ก็คือจำนวน 31 คนนะคะ เราก็จะต้องเอาข้อมูลเหล่านี้ไปวิเคราะห์ในโปรแกรม Microsoft Excel นะคะ เพื่อใส่สูตรใส่ฟังก์ชันต่อไปนะคะ หากยังไม่มี Google Sheet นะคะ เราก็จะคลิกที่คำว่าสร้าง Spreadsheet ใหม่ แล้วก็กดคำว่าสร้างค่ะ เราก็จะได้ Google Sheet ออกมานะคะ หากจะนำฟอร์มที่เราสร้างเสร็จเนี่ยไปให้กลุ่มเป้าหมายหรือคนที่เราจะให้ตอบแบบสอบถามเนี่ยค่ะ เราต้องไปที่เครื่องหมายจุดๆๆนะคะ แล้วก็เลือกคำว่าเพิ่มผู้ทำงานร่วมกัน จากนั้นให้เปลี่ยนตรงนี้นะคะ เป็นคำว่าทุกคนที่มีลิงก์ แล้วก็กดเสร็จสิ้น จากนั้นให้มากดรูปตาค่ะ แล้วเอา URL ด้านบนเนี่ยคลิกขวา Copy นะคะ แล้วเอาไปวางไว้ใน LINE ในเฟซนะคะ เป็นการตอบแบบสอบถามความพึงพอใจจาก Google Form หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือให้ไปเปิด Google แล้วหาคำว่า QR Code Generator นะคะ จะเป็นเว็บไซต์แรกนะคะ เขียนว่า theqrcodegenerator.com จากนั้นให้วาง URL ที่เป็น View Form เมื่อกี้ค่ะ ที่เป็น View Form นะคะ ที่เป็นรูปตานะคะ วางลงไป แล้วก็กดดาวน์โหลด QR Code ขึ้นมาค่ะ เราก็จะได้ไฟล์ที่เป็น QR code นะคะ แล้วก็สามารถที่จะให้คนอื่นเนี่ยสแกน QR code แล้วก็ตอบแบบสอบถามของเราได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นช่องทางแล้วก็วิธีการเผยแพร่แบบสอบถามออนไลน์ของ Google Form ค่ะ